ไป พบกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ความอดทนสิ้นสุดลง นับจากนี้มันคือการเดินหน้าต่อลมกี่ครั้ง ลุกเท่านั้น เกมอีกยาวและเดิมพันอันยิ่งใหญ่เดินช่วยกันก้าวให้ไกลตรงหน้าเรามีอนาคตใหม่ใหม่นาฬิกาไม่หยุด
เอาไหนขอเสียงคนจอมทองหน่อยแล้ว จำกันได้ไหมเนี่ย โอเค ขอบคุณมากเจ้า ทำไมเชียงใหม่หน้าหนาวแล้วมันอบอุ่นขนาดนี้ล่ะเนี่ย ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจอมทองนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวเชียงใหม่ทั้งหมดด้วยที่ให้การต้อนรับผมเป็นอย่างดี วันนี้ผมลงมาในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของพรรคประชาชน และในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล ลงมาเพื่อที่จะมาประชาสัมพันธ์เรื่องสำคัญกับพ่อแม่พี่น้องชาวจอมทองสักเล็กน้อย เนื่องจากวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ จะมีการเลือกตั้งนายกอบจ.ทั่วประเทศนะครับ รวมถึงที่เชียงใหม่ด้วย ของเราส่งพี่ชายของผมคุณพันอาจชัยรัตน์นะครับ เด็กมงฟอร์ด เด็กมช.แล้วก็มีโอกาสได้ ข้ามน้ำข้ามทะเลไปเรียนถึงประเทศเดนมาร์กแล้วก็ได้เรียนรู้วิชาเกี่ยวกับบริหารจัดการเมือง กลับมาเป็นข้าราชการที่เมืองไทย เป็นผอ.สำนักนวัตกรรม ก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับ วันที่ 1 กุมภาคูหาเปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็น ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ให้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆครับพี่น้องครับ สำหรับ ข้อความสำคัญ ในการปราศัยวันนี้ คือสุภาษิตคำหนึ่งที่มีคนเหนือเคยบอกกับผมไว้ว่าของใหม่บ่ลอง ของงามบ่เห็น ของใหม่บ่ลองของงามบ่เห็นนี่จากตอนปีเลือกตั้งปี 66 ที่มีการเลือกตั้งใหญ่ทั่วประเทศและมีพรรคการเมืองมากมายส่งแคนดิเดตนายกส่งผู้สมัครให้กับพี่น้องได้เลือกครั้งนี้ก็ไม่ต่างกัน แน่นอนแต่ละเบอร์ก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกัน พี่น้องประชาชนต้องลองพิจารณาดูให้ดีว่าตอนนี้เชียงใหม่เปลี่ยนไปมากขนาดไหนอยู่ในยุคสมัยใหม่ที่เผชิญกับความท้าทายและศักยภาพใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาดินน้ำลมไฟดินถล่มน้ำท่วมไฟป่าฝุ่น PM 2.5 มันต้องการองคาพยพใหม่ๆนายกคนใหม่ๆทีมงานที่อยู่ข้างหลังผมใหม่ๆและยุทธวิธีในการทำงานใหม่ๆเพื่อที่จะตอบสนองกับยุคสมัยใหม่ของเชียงใหม่ที่พวกเรากำลังเผชิญอยู่ ถามว่าคนอย่างนายกพันอาจต้องการที่จะเปลี่ยนอะไรใหม่ๆให้กับเชียงใหม่บ้าง ก็ต้องบอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องการจะแก้ปัญหาให้กับคนรุ่นใหม่อย่างเดียวแต่ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหญ่คุณพันอาจก็มีนโยบายดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องสำหรับ เด็กเกิดใหม่ เรื่องเกี่ยวกับกลุ่มเด็กที่เพิ่งเกิดจนถึง6 ขวบมันมีเทคโนโลยีหลายๆเรื่องที่สามารถที่จะเอามาใช้ได้กับสถานเด็กเลี้ยงที่อบจ.สามารถรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสารอาหารที่เด็กควรจะได้รับก็ดี 2-3 สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆใช้เซ็นเซอร์ใหม่ๆที่จะทำให้สถานเลี้ยงเด็กเล็กในเชียงใหม่สามารถพัฒนาขึ้นได้อย่างมีความทันสมัย ถ้าโตมาหน่อยเป็นเด็กที่อยู่ในโรงเรียนที่อาจจะต้องมีโอกาสได้เรียนในโรงเรียนเครือข่ายของอบจ.ก็อยากจะเห็นเหลือเกินครับว่าคุณพันอาจทำงานกับผู้นำฝ่ายค้านหัวหน้าพรรคประชาชนคนปัจจุบัน คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องเกี่ยวกับดิจิตอลความเชี่ยวชาญกับไอทีกับข้าราชการเก่าคนนี้สำนักนวัตกรรม อยากจะเห็นหลักสูตร การศึกษาใหม่ๆของเชียงใหม่นี้ที่เท่าทันโลก ที่สามารถที่จะใช้งานได้จริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Machine Learning ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Coding ไม่ว่าจะเป็นเครื่องพิมพ์3มิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Robotics หรือว่า Drone ทั้งหมดทั้งปวงนี้ไม่ได้เป็นคำพูดที่ลอยอยู่อากาศและไม่สามารถที่จะจับลงมาได้ ถ้าคุณณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิถ้าสสพรรคประชาชนที่เป็นคนเชียงใหม่ทั้ง7คนถ้าเป็นคุณพันอาจและทีมสอบจ.ที่อยู่ข้างหลังผมนี้ทำงานกันอย่างไร้รอยต่อก็สามารถที่จะพัฒนาหลักสูตรโรงเรียนสอบจ.ให้กับน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่อาจจะมีโอกาสได้เลือกตั้งเป็นครั้งแรกวันที่1 กุมภาพันธ์นี้ก็สามารถที่จะทำให้ยุคสมัยการศึกษาของเชียงใหม่ก็เปลี่ยนไปได้ ถ้าเป็นคนที่เป็นวัยทำงาน ถ้าเป็นคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายวัยกลางคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพาณิชย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรเพิ่มผลผลิตสินค้าการเกษตรดีๆทำการบริหารจัดการเรื่องเกี่ยวกับน้ำความยุติธรรมเรื่องเกี่ยวกับ การเข้าถึงที่ดินตรงนี้ก็มีกองเกษตรกองพาณิชย์ของอบจ.ที่สามารถจะทำงานได้ อย่างเรื่องเกี่ยวกับผลผลิตการเกษตรอยากเห็นเหลือเกินว่านายกอบจ.คนต่อไปมีกองพาณิชย์ในการทำมาค้าขายกับต่างชาติไม่ต้องรอกระทรวงพาณิชย์ไม่ต้องรอกระทรวงต่างประเทศที่อยู่ที่กรุงเทพมหานครอาจจะไม่รู้ถึงปัญหาอาจจะไม่รู้ถึงศักยภาพที่พ่อแม่พ่อค้าแม่ขายชาวเชียงใหม่กำลังเผชิญอยู่ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาของทุนจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นการทะลักเข้ามาสำหรับสินค้าการเกษตรจากต่างประเทศ เราต้องมีกองพาณิชย์ในอบจ.เป็นของเราเองในยุคสมัยการค้าใหม่ๆที่ชาวเชียงใหม่กำลังต้องเจอ ถ้าท่าน หมดวัยทำงานแล้วเป็นผู้สูงอายุเราก็ต้องการนโยบายการดูแล เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยใหม่ๆในการดูแลผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือการช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีอย่าง telemedicine ไม่ว่าจะเป็นการเซ็นเซอร์ที่บอกไว้ก่อนว่าเฮ้ยอันนี้มันมีโอกาสที่จะเป็นโรคเบาหวานอันนี้อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นโรคมะเร็งอันนี้อาจจะล้มได้มีการใช้งบประมาณในการเปลี่ยนบ้านเรือนให้เหมาะสมกับการที่จะใช้ชีวิตอย่างสูงอายุใช้ชีวิตบ้านปลายได้อย่างเหมาะสมทั้งหมดนี้เป็นไปได้เพราะเชียงใหม่มีงบประมาณถึง 1,850 ล้านบาท4 ปีคูณเข้าไปตีเลขกลมๆ 2,000 คูณ 4 ก็เกือบ 8,000 ทั้งหมดนี้คือภาษีประชาชนของพวกท่านทั้งนั้นบางทีเราก็มานั่งนึกกันว่าไอ้ภาษีที่มันเก็บกันไปทั้งหมดนี้มันหายมาลายหายไปไหนหมด เพราะในเวลาที่ผ่านมาก็อาจจะไม่สามารถตอบโจทย์กับความท้าทายกับยุคสมัยใหม่ๆที่เชียงใหม่กำลังเผชิญอยู่เพราะนี่คือเหตุผลที่บอกว่านายกคนใหม่ทีมใหม่การทำงานแบบยุทธศาสตร์ใหม่ๆการปฏิบัติอะไรแบบใหม่ๆให้มันทันกับความท้าทายใหม่ๆให้กับทั้งคนรุ่นใหม่และคนรุ่นใหญ่ไปพร้อมๆกัน อันนี้คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนจะต้องคิดพิจารณาให้ดี ว่าถ้าบ่ลองของใหม่ของงามก็บ่เห็นมันเป็นยังไง ในอดีตที่ผ่านมามีการเลือกตั้งพี่น้องประชาชนอาจจะคิดว่าโอเคคนนี้แหละเหมาะที่สุดสำหรับฉันคนนี้นี่แหละเหมาะสำหรับคนที่จะเป็นพ่อเมืองสำหรับฉันคราวนี้ผมอยากจะเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ชาวจอมทองลองคิดใหม่ดูสักทีหนึ่งครับ ลองคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่เป็นแค่เลือกเพื่อตัวฉันเองแต่เลือกเพื่ออนาคตของน้องคนนั้นและน้องคนนั้นและน้องที่นั่งและขึ้นที่มาเวทีอยู่ตรงนี้รวมถึงวัยรุ่น4คนที่อยู่ตรงนั้นด้วย ว่าอันนี้มันคือจุดตัดระหว่างอดีตและอนาคต เลือกอันนี้มันไม่ใช่เพราะฉันอย่างเดียว ไม่ใช่เลือกแบบที่คุ้นเคยมาแล้วก็พอใจกันแต่บอกว่าไอ้สิ่งที่เคยเป็นคุณูปการในอดีตของเชียงใหม่มันพาไปสู่ยุคสมัยใหม่ของเชียงใหม่บ่ได้ คิดถึงลูกหลานคิดถึงหลานคิดถึงคนรุ่นต่อไปว่าจะทำอย่างไรต้องใช้นวัตกรรมแบบไหนต้องใช้องค์ความรู้อย่างไรที่ทำให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้ให้พ่อค้าแม่ขายลืมตาอ้าปากได้ให้ผู้สูงอายุลืมตาอ้าปากได้ให้คนรุ่นใหม่วัยรุ่น4คนตรงนั้นและวัยรุ่นอยู่ตรงนั้นสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเชียงใหม่ได้อย่างเหมาะสม แล้วคิดกลับกันว่าถ้าเรายังอยู่แบบเดิมเลือกคนเดิมเลือกทีมเดิมเลือกนโยบายแบบเดิม มันก็อยู่แบบเดิมๆมันเพียงพอหรือไม่ขอบคุณมากครับมันเพียงพอหรือไม่ที่จะพาเมืองที่เรารักขนาดนี้ ไปสู่ยุคสมัยใหม่ความท้าทายใหม่ๆที่อาจจะไม่มีใครนึกถึงมาก่อน และนี่คือเหตุผลครับว่าถ้าท่านตัดสินใจแล้ว บอกแล้วว่าตอนปี 66 ฉันก็เลือกก้าวไกลฉันก็เลือกพิธามาก่อนแล้วคราวนี้ฉันไม่เปลี่ยนใจฉันขอเลือกเหมือนเดิมอันนั้นผมต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ขอบพระคุณมากครับ แต่ในขณะเดียวกันเราเห็นประชาชนเป็นเจ้านายของเราเราไม่ได้เป็นประชาชนเราไม่ได้เป็นเจ้านายของประชาชนที่บอกว่าเมื่อกลับมาลงมาแล้วประชาชนเคยผิดหลงผิดไปคราวนี้จะกลับมาอีกพักหนึ่งประชาชนตื่นแล้วตาสว่างแล้วสามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ตัวเองได้ และอ่านนโยบายอย่างละเอียดและคิดพิจารณาไปสู่อนาคต ว่าคนไหนที่จะเหมาะที่จะเป็นพ่อเมืองเพราะฉะนั้นถ้าท่านยังไม่ตัดสินใจบอกว่ายังไม่เลือกเบอร์หนึ่ง บอกว่ากันครับ ผมไม่ว่ากันอันนั้นเป็นสิทธิ์อันนั้นเป็นอธิปไตยและเป็นสิ่งที่ถูกต้องสำหรับระบบประชาธิปไตยมันคือการแข่งขันกันอย่างเข้มข้นมันคือการแข่งขันกันอย่างตรงไปตรงมามันคือการแข่งขันแบบคำไหนคำนั้นไม่ใช่ว่าก่อนเลือกตั้งพูดอีกอย่างหลังเลือกตั้งพูดอีกอย่างไม่ทำตามสัญญา ขอบคุณมากครับ ให้เห็นว่าโอเคถ้ายังไม่ได้ตัดสินใจไม่เป็นไร ลองฟังการประชันวิสัยทัศน์ลองฟังดีเบตดูก่อนเพราะผมได้ข่าวมาว่า อาทิตย์หน้าจะมีมหาวิทยาลัยคณะรัฐศาสตร์เชิญผู้สมัครทั้ง3คนเบอร์1เบอร์2เบอร์3ไปตอบคำถามประชาชนไปตอบคำถามเยาวชนคนรุ่นใหม่ว่าอนาคตของเชียงใหม่จะเป็นอย่างไรจะเป็นอย่างไร ก็ลองดูว่าคนที่ อาสาสมัครมารับใช้พวกท่านเมื่อถึงเวลาที่เขาต้องเผชิญหน้าประชาชนตอบคำถามกับประชาชนเรื่องไฟป่าจะเอายังไงเรื่องน้ำท่วมจะเอายังไงเรื่องน้ำแล้งจะทำยังไงเรื่องคมนาคมจะทำยังไงแล้วเขายอมที่จะไปดีเบตพบหน้าประชาชนหรือไม่ครับพี่น้องครับ ในขณะเดียวกันวาระเชียงใหม่วันที่ 25 สภาพลเมืองของเชียงใหม่ก็จะจัดดีเบตอีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าท่านยังไม่ได้ตัดสินใจไม่เป็นไรลองฟังดูดีเบตและขยันขยอพยายามให้ผู้สมัครทุกคนรวมถึงพี่ชายของผมนี้ให้ไปที่เวทีดีเบตตอบคำถามประชาชนและประชันวิสัยทัศน์กัน การที่จะมาคว้าชัยชนะในครั้งนี้ได้การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องของคุณพนาถ ไม่ใช่เรื่องของผมโดนตัดสิทธิ์ไปแล้วแทบจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร ไม่ใช่เรื่องของพรรคประชาชนแต่เป็นเรื่องขององคาพยพเชียงใหม่ทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าท่านหวงแหนในสิทธิความเป็นคนเชียงใหม่ท่านอย่าลืมครับ อันที่หนึ่ง 1 กุมภาพันธ์ 8 โมงเช้าท่านต้องไปเข้าคูหาและไปเลือกตั้งกันให้ถล่มทลาย ต่อมาถ้าท่านบอกว่าไม่ใช่เป็นแค่ voter เป็นอาสาสมัครด้วย ช่วยกันหน่อยครับเพื่อผม เพื่อประชาธิปไตยเพื่ออนาคตของลูกหลานเราช่วยกันบอกเพื่อนบ้านช่วยกันเคาะประตูช่วยกันบอกว่าจะมีการเลือกตั้งครั้งต่อไปถ้าท่านชื่นชอบพรรคประชาชนช่วยกันเคาะแล้วบอกด้วยว่านโยบายของเรามีอะไรบ้างประวัติของผู้สมัครเรามีอะไรบ้าง ถ้าท่านคือสมาชิกพรรคประชาชนแสนกว่าคน ท่านต้องเข้าไปในเว็บไซต์ www.panart.org เดี๋ยวทีมเชียงใหม่จะใส่มาให้ว่าสะกดยังไง เข้าไปดูนโยบายของเขา เข้าไปดูประวัติผู้สมัครสอบจ.แล้วถึงเวลาสมาชิกพรรคประชาชนลุกขึ้นมาทั้งเชียงใหม่ลุกขึ้นมาทั้งลำพูนลุกขึ้นมาทั้งภาคเหนือลุกขึ้นมาทั้งประเทศไทยในพื้นที่ที่มีการแข่งอบจ.ดูนโยบายของว่าที่ผู้สมัครอบจ.พรรคประชาชนทั้งหมดท่านเป็นสมาชิกของเราเสียเงินกันมา 2,000 กว่าบาท ถึงเวลาที่ท่านจะต้องรวมพลังกันให้แคมเปญนี้เป็นแคมเปญของประชาชนด้วย ไม่ใช่แค่แคมเปญของคนใดคนหนึ่ง แล้วช่วยกันบอกเล่า 90 ช่วยกันเคาะประตูช่วยกันแชร์ลงไปในกลุ่มไลน์ช่วยกันอัพใน TikTok ส่งไปในกลุ่มนักเรียนตอนประถมมัธยมมหาวิทยาลัยที่ทำงานด้วยกันแล้วช่วยกันประชาสัมพันธ์เหมือนอย่างที่ท่านเคยทำมาแล้วในปี 2566 และ 400,000 กว่าคะแนนที่ท่านเคยให้พวกเรามาจะไม่สูญเปล่าท่านทำงานจะไม่มีรอยต่อใจใดไม่ว่าจะเป็นสส7 คนที่อยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ที่กรุงเทพอย่างคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิและทุกคนที่อยู่ที่นี่อาทิตย์หน้า เจอกับเขยเชียงใหม่2 คนครับพี่น้อง ไอ้2 คนนั้นนะมันไม่มีผมเพราะผมไม่ได้เป็นเขยเชียงใหม่ คนที่หนึ่งธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ขอบคุณที่ปรบมือกบให้เพราะรู้จักกันมานานขนาดนี้ยังพูดนามสกุลเขาไม่ถูกเลยเมื่อกี้นี้ คนที่สองชัยธวัฒน์ตุลาธน มีเขยฝรั่งเศสมาอีกคนหนึ่งปิยบุตรแสงกนกกุล และหัวหน้าพรรคคนปัจจุบันณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ ส่วนตอนนี้มีคนถ่ายอยู่พิธาคราวหน้าอาทิตย์หน้าเจอกันที่ภูเก็ตเด็ดทั้งเกาะ จากเหนือลงใต้เพื่อที่จะให้มันคึกคักแบบนี้ต้องขอไหว้วอนพี่น้องประชาชนด้วยว่าแคมเปญนี้จะประสบความสำเร็จได้ก็เพราะองคาพยพประชาชน อย่าปล่อยให้เขาหาเสียงอยู่คนเดียวอย่าปล่อยให้พรรคหาเสียงอยู่คนเดียวแต่ประชาชนไม่ว่าจะเป็นผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็น อาสาสมัครไม่ว่าจะเป็นสมาชิกประชาชนกว่าแสนคนถึงเวลาท่านลุกขึ้นยืนแล้วครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขอมืออีกรอบนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับประกาศเด้นหนึ่งกระเป๋าตังของใครตกนะครับมารับที่หน้าที่บนเวทีของผมนี้ได้เลยนะครับกระเป๋าตังของใครตกครับ แจ้งนิดหนึ่งประกาศกระเป๋าตังของใครตกนะครับมารับที่ผมได้เลย ผมไม่กล้าแกะ ดูกระเป๋านะครับ ไม่กล้าแกะ ไม่กล้าเปิดดูนะครับมารับที่ผมได้เลยครับกระเป๋าใครตกเอ่ย
เดินหน้าต่อลงกี่ครั้งลุกเท่านั้นเกมอีกยาวและเดิมพันอันยิ่งใหญ่เดินด้วยกันก้าวให้ไกลตรงหน้าเรา ไม่หยุดเดินใครก็รู้ว่าไม่มีวันย้อนกลับ ประชาชนคือทุกคนที่มีใจหนึ่งเดียวกันไม่เคยจะเกรงกลัวมีแค่มือก็จะชูขึ้นสุดฟ้า ประชาชนนับล้านคนบนถนนไกล
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ